ไอ้ยิ้มกินข้าวยังนะ ฮะ ใช่หรอ เออ น้ำชาเพื่อนมาไม่เอา
ใคร
ไม่เอาข้าวมาให้เพื่อนกินมั้ง
ใคร
ไอ้ยิ้มมา เลี้ยงเพื่อนด้วยเด้อไอ้จับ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 ข้างล่างจับข้างล่าง
ชัดแจ๋วอะ มันไม่ตกง่ายๆหรอกนะ ไอโฟนใช่ไหม
ไปยุ่งอะไรกับเสื้อพ่อยิงปืนเลย ยิงลบ ยิงบัง เอายังกับทางแก๊สเลยที่หายที ตบลบ ครับในเครื่องแรกยังหกศูนย์อยู่นะครับ
นี่แหละดูตอนนี้หันนี่
เดี๋ยว อย่าง เดี๋ยวครึ่งครึ่งไหนวะครึ่งหลังนี่นะครับก็สิบห้าทีเช่นเดิมนะครับเอาแล้วครับไปนะครับ เบอร์สิบหกฮะ เอาแล้วไปอยู่ที่เบอร์สิบ อะไรนะเบอร์เก้า ยิงแล้วครับเบอร์เจ็ด้
เข้าไปแล ว
เจ็ดก็ดีครับ หมดรอบหลังไปครับตรงนี้เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งน้องเบอร์สองครับนำมันเข้ามา เบอร์สิบเอ็ดครับ เบอร์สิบเอ็ดไปอยู่ที่น้องเบอร์สิบหกครับเบอร์สิบหก
เย็บ มีคน เม้น
อาจารย์ต้าให้กับเพื่อนเบอร์หก
แฟนเพจ ไม่รู้อะไรเลย เชิญ บอกเขาดิ ไปบอกเขา บอกใคร
สำหรับน้องๆนะครับที่ได้รับรางวัลแล้วนะครับทั้งสองทีมทีมสทสทยูด้วยนะครับ
เนี่ยผมทำไฮไลท์อ่ะ
นับตังก่อนนะครับนับตังก่อนนะครับว่าครบหรือไม่นะครับ ทีมเสื้อสีเขียวครบไหมนะตังอ่ะ นับตังก่อนนะครับว่าครบหรือเปล่านะครับเปิดซองดูตังด้วยนะครับเปิดซองดูตังเลยนะครับว่าตังครบเปล่านะครับที่ผ่านไม่จะเปิดดูมีสองร้อยมาโทษกูนะ เออถ้าออกจากสนามแล้วไม่ให้แล้วนะ
ฮะ
รู้เรื่องไปเลยเนี่ย
เค้กอะไร
เนี่ยคอมเมนต์อะ
ก็ว่าพี่เค้กก็อยู่ตรงไหนปล่อยมันเถอะ ไม่ได้เค้ก ไม่ได้เม้นลูก
อ้าว
เข้ามาดูเฉยๆอ่ะยืนต่อ
เขาบอกว่าเชิญเขาก็
เออ ยังเชิญมายังเชิญ ไอ้ยิ้มไม่หิวข้าวเลย งั้นน้ำหมูของข้าวนะไปกินไป ข้าวน้ำหมูเลย ลงมันไม่กินแล้ว
แปดแล้วนะครับแปดแปดแล้วนะครับ
ใช่เหรอมันกินได้ไงไม่กิน
ยิ้มจับดิยิ้ม อือจับจับไปเถอะ เกตเมื่อยแล้วอะ เกตยับแล้วเด็ด เฮ้ย มันจะเข้าไปเตะบอลแล้ว
ยกสูงๆดิ ยกต่ำดิ กดดูกันนี่หรอก โกโก้ลักกี้จ่ายยิงไปอีกแล้วครับ ร้อยประตูต่อศูนย์
เก้าแล้ว
เอาเก้าเลย
อะไรเผลอคุยแป๊บเดียวเก้าแล้ว ไม่หายใจหายคอกันเลยบ้างเนี่ย ยิงตะพื้น อยู่ตรงแค่เอาเปลี่ยนตัวเนาะเปลี่ยนตัว น้องๆเดี๋ยวเจอทีเด็ด เปลี่ยนกี่คนสองคนเลยป่ะ เอาออกไปแล้วคนหนึ่ง เข้าไปก่อนคนหนึ่ง ออกไปแล้วคนหนึ่งเข้ามาเลย อีกออกมาอีกเอาอีกคนหนึ่งเอาเข้าไปเลยสองคนเลยไปจบไปพรวด เอาให้อยู่ยี่ห้าเบอร์สิบเก้า ความหวังของทีมตีเสมอให้ได้เก้าลูกแค่นี้หนู
เจน โอ้ยโดนอัดเต็มร่าง
ได้หรอ
เช็ค
แต่ก็ยังดีนะครับ เล่นกันแบบสนุกสนุกนะครับ
เช็คไปแล้วโมโหแล้วโดนอัดล่างเมื่อกี้ คืน
ที่เบอร์สิบห้าครับโน่นย้ายไปที่น้องเบอร์เก้าครับน้องเบอร์เก้าเบอร์สิบชอบคนไหนคนนี้
ไม่คืน
นะเจ้า
โกโก้ลักกี้
บอลหญิงที่ผายบอลชายต้องดูพวกมึงอ่ะ
โอโยนเข้าไป ไม่ถึงเค้กครับ
เดี๋ยวตบหัวทิ่ม เดี๋ยวเขาจะทะลึ่ง ยืนให้ตรง
เค้ก
ไปลูกต่อนู่น
เค้กเค้กเค้กโก้โก้
มีประตูตรงไปแล้วเก้าลูกแล้วตรงดิ
จ่ายเข้ากลาง
ยังก็ต้องตรง
ไอออน ออนจ่ายไม่ถึงหน้าครับตรงนี้จ่ายพลาดต้องวิ่งทีครับจ่ายพลาดอย่างนี้ต้องวิ่งทีครับ
แล้วก็ให้ไปไอ้หนู ไปยิงเขาบ้างเนี่ยให้เขายิงยังไงลงท่า หนักหนักอาปาก
เจนเตะบอลโอ้โหยิงหรือยิงโอ้ย
เดี๋ยวผูกรองเท้าก่อนครับพี่ขา
จับบอลให้เพื่อน
เบอร์เอ็ดครับ
ยิงจะได้ อุ้ย
โอ้โห โดดดีโดดงครับ
ยิ้ม
โดดดงโดดดงเลยลูกนี้ วางบอลเสร็จสับเรียบร้อยแล้วก็ เปิดมาทางนี้ครับ อ้าว บอลลูกไม่ใช่ไอ้เหี้ยไอ้เตี้ย ใครใครชื่อนี้ไอ้นี่นี่ไอ้นั่งข้างๆคนเดียวมันชื่อชื่อนี้เนี่ย เบอร์สิบหกครับ ไปแล้วฮะไปน้องเบอร์เก้าครับโอ้โหตัว
ยิงโอ้ไม่เข้าครับ
เหนียวไม่เหนียวเปล่า ใช้น้ำหอมยี่ห้ออะไรกินเหมือนสันส้มเลยกัน ไอ้กลิ่นมันน้ำส้มสายชูอ่ะ ไอโอมาเช
โก้
อ้าวโดนเบอร์หกไปแล้ว เบอร์หกไปแล้วเอาสวัสดีครับ
เอ้ยชนเสาไม่เข้านะครับบอลยังไม่ออก บอลยังไม่ออกครับ เป็นประตูครับหมายเลขหกยิงสวยงามครับ
สิบแล้ว เดี๋ยวคุยมาเลย นี่ก็ยิงมันมันยากมันยากจะเป็นยังไงไม่คน ยิงน้อง เบาๆหมดเนี่ย โอ้โห หาตะคงตะข่ายป่าขาดไปแล้วล่ะ
เค้กไม่ต้องบัง
อ้าวนี่ก็
ลบ
เวียนหัวแล้วเรียกว่า
ฝาออกเลยให้เจนนี่รับ
ยิงเอาบ้างดีเนาะ
ไม่
ยิงยิงไป
เออพอให้ยิงเลยครั้งไม่ยิง
กรรมการก็ยืนขวางนี่ที่หมายหน้าตบอย่างนี้ บอลก็ บอลก็กำลังไปนะ ยืนขวางนี่นี่ก็เล่นไม่ได้ห่างกรรมการเลย
ว้าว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  โอ้โหใจบอล
โดนออกไปแล้วบอล ทุ่มครับเบอร์ยี่สิบสองรับบอลได้ด้วยฝีเท้าของตนเองแล้วก็ส่งไปให้กับเบอร์สิบห้าที่ทุ่มมาเมื่อสักครู่นี้เบอร์สิบก็ต้องได้ช่วยกันต่อครับเบอร์สิบหกลงมายังเคยแจกไว้นะเบอร์สิบหกเบอร์สิบหกมาแล้วก็ข้ามฟากมาฝั่งนี้เอาดูเลือกบอลมาแล้วเบอร์หกเลือกบอกเสร็จท่าละเสร็จท่าละเสร็จท่าละลูกที่สิบเอ็ดไหมยังไม่สิบเอ็ดยังสิบสิบสิบยี่สิบสามสิบสิบเดียวนะครับตัวนี้ สนใจบอลไม่ต้องมาห่วงคนภาคหรอก
เจ๊เอามันลง
เดี๋ยวที่โคร ไปร่วมดูกันต่อนะ อ่ะ
ทำอะไร
เปิดไปแล้วลูก เอาเลยครับ
ลูกคู่กับหมาเลย
โอ้โหโอ้โหปัดได้ครับโอ้เดี๋ยวทำไมปัดนะ
อือหือยิงตรงนี้
ยุ่งเหมือนกันนะฮะ โอ้โหครับใช้ฝ่ามือแล้วกันปัดบอลลูกนี้ออกไปได้ครับน้องประตูของทีมอารมณ์จ็อกนะฮะ
โยนย้อนหลังครับตรงนี้ไม่ได้หกได้ไหม ดัก
บอลมาแล้วครับ ไอ้มึงนั่งนั่งกันเนี่ยกูได้กลิ่นเลยเนี่ยใครใช้น้ำน้ำหอมยี่ห้ออสลอป่ะเนี่ย ไปไกลไปไกลสองคนนี่ป่ะ
โอ้โหตรงนี้
ใช้น้ำหอมตามพระบิดามาป่ะ หมดเวลาครับหมดเวลาครับเป็นสิบนะ สิบประตู เอาคู่ต่อไปครับเตรียมตัวครับคู่ต่อไปรู้สึกจะเป็นหน้าที่ของในทีม
ไอ้ดอยโหยมาก
โจนัสเจอกับใคร เดี๋ยวโจนัสไปนี่ก่อน
ขอบคุณ เอฟ ซี เขาดูต้องคนนึงนะ เออ
มาแล้วยังทีมอีกทีมหนึ่งทีมอะไรนะ
<laughs> อืม
ทีม